สวัสดีครับ พบกับครูบอลสอนสังคมอีกครั้งนะฮะ เจอกันอีกครั้งที่ ห่างเหินไปนานนะครับ วันนี้กลับมากับการ ติวเตรียมสอบเข้าม.4 กันอีกครั้งนะครับ กับการหยิบเอาข้อสอบ โอเน็ต นะครับ เมื่อปี การศึกษา 2558 นะครับ ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของการสอบ โอเน็ต วิชาสังคมของม.3 นะครับ เอามา ให้ลองทำนะครับ เอามาลองเป็นตัวอย่างเพื่อเป็น ไกด์แนวทางในการทำข้อสอบเตรียมสอบเข้าม.4 ต่อไป สาระที่ครูกำลังจะพูดถึงนี้เป็นสาระหน้าที่พลเมืองนะครับ ถามว่าทำไมถึงเอาสาระหน้าที่พลเมืองมา คือจริงๆแล้วเนี่ย สาระหน้าที่พลเมืองเนี่ยเป็นสาระที่ หลายๆคนเนี่ยนะครับ สามารถทำข้อสอบได้ แต่ว่า ในสาระหน้าที่พลเมืองเองเนี่ยครูว่าเป็นสาระที่เราสามารถจับ ใจความประเด็นสำคัญของข้อสอบแล้วสามารถเดาข้อสอบได้ง่ายนะครับ เรื่องหลักๆที่ หน้าที่พลเมืองจะออกคือ 1 เรื่องของรูปแบบการปกครอง 2 เรื่องของกฎหมาย 3 สิทธิและเสรีภาพ และ 4 คือเรื่องของวัฒนธรรม ดังนั้นวันนี้นะครับ ครูก็เลยลองเอาตัวอย่างมาให้พวกเราดูว่าเฮ้ย ถ้าเป็นข้อสอบ โอเน็ต ปี 58 เนี่ยจะเป็นแบบที่ครูว่าหรือเล่าให้ฟังหรือเปล่า เรามาเตรียมตัว รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากข้อนี้ครับ ถามว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด เพื่อวางกฎเกณฑ์ในการบริหารประเทศด้านต่างๆยกเว้นข้อใดนะครับ เวลาที่เราพูดถึงตัวกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย กฎหมายรัฐธรรมนูญชัดเจนนะครับว่าเป็น กฎหมาย สูงสุดนะครับที่ใช้ในการปกครองประเทศ ดังนั้น กฎหมายอื่นใดจะมาขัดแย้งไม่ได้ ดังนั้น กฎหมาย อื่นใด จะ มาขัดแย้งไม่ได้ ทีนี้ นะครับ เราจึงเรียก กฎหมายรัฐธรรมนูญว่า แม่บทกฎหมาย นะฮะ แม่บทกฎหมาย ซึ่งตัวกฎหมายรัฐธรรมนูญเองเนี่ยนะครับ มีการวางหลักเกณฑ์ในการบริหารประเทศในด้านต่างๆ หลายด้านด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น ด้านที่ 1 การกำหนดรูปแบบของรัฐนะครับ การกำหนดรูปแบบของรัฐเนี่ย ถูกบัญญัติไว้ในมาตราที่ 1 2 3 นะครับ มาตราที่ 1 2 3 พูดถึงเรื่องอะไร พูดถึงเรื่องรูปแบบของรัฐ พูดถึงรูปแบบการปกครอง และพูดถึงการใช้อำนาจอธิปไตยของประเทศไทย ดังนั้นชัดเจนครับ รูปแบบการกำหนดของรัฐถูกวางกฎเกณฑ์ไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญแน่นอนนะครับ 2 การวางนโยบายขั้นพื้นฐานของรัฐนะครับ ก็ถูกวางกฎเกณฑ์ไว้ใน กฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของการสาธารณสุขการสื่อสารต่างๆอยู่ในนี้ฮะ 3. การมีส่วนร่วมของประชาชนถูกวางไว้ใน part ของสิทธิหน้าที่ของปวงชนชาวไทย แต่สิ่งที่รัฐธรรมนูญไม่ได้มากำหนดหรือไม่วางกฎเกณฑ์คือการกำหนดนโยบายพรรคการเมืองเพราะพรรคการเมืองย่อมมีอิสระในด้านของ การ ออกนโยบายนะครับเพราะนโยบายแต่ละพรรคก็เป็นเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองหรือเป็นเรื่องของเป้าหมายที่แต่ละพรรคมีการวางกันไว้นะครับดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่ตอบข้อ4ครับ ต่อมานะครับ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นสัญลักษณ์ความต่อเนื่องของชาตินะฮะข้อที่22นี่ถามไม่ชัดนะเขาถามว่า ข้อความนี้หมายความว่าอย่างไร นะครับ ทีนี้ เรื่องเนี้ย ตอบไม่ยากเพราะพูดถึงความต่อเนื่องถูกไหมครับทรงมีพระราชอำนาจสิทธิ์ขาด ถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใช่ แต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วนะครับเพราะพระมหากษัตริย์ท่านใช้อำนาจผ่าน นิติบัญญัติบริหารตุลาการไม่ได้ใช้อำนาจโดยตรงดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่นะครับเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรใช่ครับแต่ว่าไม่เกี่ยวกับความต่อเนื่องของชาติตัดทิ้ง ทรงนำวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่ต่างประเทศไม่ใช่ตัดทิ้งตอบข้อ4นะครับเพราะว่าทรงเป็นประมุขของรัฐแม้รัฐบาลจะเปลี่ยนไปก็ตามนะฮะก็ยังคงเป็นประมุขของรัฐอยู่นะครับแล้วประเทศไทยจะว่างเว้นจากการมีพระมหากษัตริย์ไม่ได้แม้แต่วันเดียวนะครับนี่คือลักษณะของสังคมไทยนะครับ ถัดมา วันที่23ข้อที่23นะครับการกระทำในข้อใด ไม่ถูกต้องตามหลักเสรีภาพเห็นไหมครูบอกแล้วนะครับว่าข้อสอบออกไม่ได้ หนีจากสิ่งที่ครูได้ไกด์เป็นแนวทางไว้ก่อนเลยนั่นคือเรื่องของรูปแบบการปกครอง เรื่องของกฎหมายเรื่องของหลักสิทธิเสรีภาพและเรื่องของวัฒนธรรมนะครับยังเป็น4เรื่องหลักที่ข้อสอบชอบเอามาออกในสาระหน้าที่พลเมืองนะครับประเด็นคือเขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องถ้าถามลักษณะนี้เมื่อไหร่นะครับเด็กๆให้เราจำไว้เลยว่า มันต้องไม่ถูกข้อ1ข้อที่จะไม่ถูกต้องที่เหลือถูกหมดดังนั้นข้อไหนที่ถูกต้องให้เราตัดทิ้ง นะครับเรายิ่งเราตัดช้อยได้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีโอกาสในการถูกมากเท่านั้นในกรณีที่เราจะเดานะครับถ้าเราเดามั่วๆโอกาสที่มันจะถูกก็แค่1ใน4เท่านั้นแต่ถ้าเราเดาอย่างมีหลักการโอกาสที่เราจะถูกก็ย่อมมีมากขึ้นนะครับประเด็นคือเขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องตามหลักสิทธิตามหลักเสรีภาพ เราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะหลักเสรีภาพหมายถึงอะไร หลักเสรีภาพหมายถึง อิสระ ในการ ทำอะไรก็ได้ นะครับ แต่ ต้องไม่ผิดกฎหมาย และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับ ดังนั้นเรามาดูจากช้อยเนี่ยจะตรงกับสิ่งที่เรานิยามความหมายไว้หรือไม่ มาดูข้อที่1ครับเขาบอกว่าลาออกจากการเป็นผู้จัดการมาเปิดร้านขายข้าวแกงผิดกฎหมายไหม ไม่ผิด ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไหม ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนดังนั้นข้อนี้ ถูกต้อง 2. พอใจที่จะมีอาชีพ ทำนา มากกว่าการรับราชการ ผิดกฎหมายไหมไม่ผิดเพราะพอใจทำอาชีพอะไรก็ได้เป็นสิทธิ์ของเรานะครับ ถ้ามันไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนดังนั้นข้อนี้ถูก 3. นำที่ดินสาธารณะมาใช้ประโยชน์ในอาชีพตนเอ๊ะ คำว่าสาธารณะแปลว่าเป็นของทุกคนดังนั้นถ้าเอามาใช้ในประโยชน์ส่วนตน นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ ไม่เหมาะไม่ควรอาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนได้ตอบข้อ3นะครับ โดยที่ไม่ต้องดูช้อยข้อ4เลยนะแต่ดูก็ได้นะครับไม่ยอมฝากเงินกับธนาคารซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของเราเป็นเสรีภาพของเราเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะฮะโอเค ต่อมาข้อที่24เรามาดูตรงนี้ครับ การกระทำข้อใดขัดกับวัฒนธรรมประชาธิปไตย ครูอยากให้เราดูตรงนี้ฮะ คำว่าวัฒนธรรมประชาธิปไตยคืออะไรนะครับครูเรียกว่า วิถีประชาธิปไตยนะฮะวิถีประชาธิปไตยจะประกอบไปด้วย3ด้านด้วยกัน ขยายความนิดหนึ่ง ประกอบไปด้วย 1. ปัญญาธรรม คารวธรรม และด้านที่3คือ สามัคคีธรรม นะฮะมีอยู่3ด้านด้วยกัน ปัญญาธรรมแปลว่าอะไร ความรู้ นะครับเรื่องของเหตุผล เรื่องของการใฝ่รู้ใฝ่เรียนนี่เป็นเรื่องของปัญญาธรรมหมดเลยนะครับ อย่างที่2ครับเรื่องของคารวธรรมนะฮะคารวธรรมแปลว่าอะไรแปลว่าการรู้หลักของมารยาท นะฮะเรื่องของกฎ กติกาของสังคม เป็นเรื่องของคารวธรรมนะครับ ถัดมาสามัคคีธรรมก็จะได้แก่เรื่องของอะไรครับ ความสามัคคีนะฮะความร่วมแรงร่วมใจ ชื่อค่อนข้างตรงนะครับการช่วยเหลือผู้อื่นการรู้จักประนีประนอมเรื่องของการร่วมมือร่วมใจ จิตสาธารณะอะไรต่างๆจะอยู่ใน part ของสามัคคีธรรม นะครับทีนี้เรามาดู choice ฮะ การกระทำข้อใดขัดกับ วัฒนธรรมประชาธิปไตยนะฮะยึดมั่นในความคิดของตนอันนี้ยังไม่มั่นใจนะ เคร่งครัดต่อกฎหมายแปลว่าอะไรครับมีคารวธรรมเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยการที่เราเคร่งครัดเราไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน นะฮะอย่างน้อยๆเรามีเรื่องของมารยาทเรามีเรื่องของ การรักษากฎกติกาของสังคมถือว่าเราเป็นคนที่มีคารวธรรมคือมีวัฒนธรรมประชาธิปไตยนะฮะคิดอย่างมีเหตุผลตรงกับ ด้านปัญญาธรรมนะครับ เรื่องของการมีเหตุมีผลการเอาความรู้มาใช้ในการดำเนินชีวิต นะครับเป็นเรื่องของ หลัก ปัญญาธรรมและ รู้จักประนีประนอมจะอยู่ในด้านของสามัคคีธรรมข้อที่ไม่ใช่คือ ข้อที่1นะครับ เห็นไหมฮะตอบไม่ยากครับเวลาที่เราพูดถึง เรื่องของ วัฒนธรรมประชาธิปไตยเราจะเน้นหลักๆ3ข้อ นะครับเน้นหลักๆ3ข้อดังต่อไปนี้แหละนะครับต่อมา ถามว่ากฎระเบียบข้อใดไม่ถือว่าเป็นกฎหมาย นะฮะข้อนี้ไม่ยากกฎหมายแปลว่าอะไรกฎหมายแปลว่า ระเบียบคำสั่งข้อบังคับ ที่ต้องปฏิบัติตามหากฝ่าฝืนย่อมมีบทลงโทษนะครับดังนั้นเขาถามว่ากฎระเบียบข้อใดล่ะที่ไม่ใช่กฎหมาย กฎหมายเนี่ยนะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องของลำดับศักดิ์ทางกฎหมายอยู่ ทางลำดับศักดิ์ของกฎหมายจะ แบ่งได้ดังต่อไปนี้ นะครับเริ่มจากอันที่1เราเรียกว่า กฎหมายสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ คือกฎหมายรทน.กฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับเป็นกฎหมาย สูงสุดนะฮะตามด้วยพรบ.พรก.พรด.นะฮะ กฎกระทรวง แล้วก็ว่าด้วยเรื่องของ คำสั่ง ของท้องถิ่น นะครับ พระราช รทน.คืออะไรอันนี้เรารู้อยู่แล้วรทน.ย่อมาจากคำว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญ นะฮะกฎหมายรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญ ใช้สีนี้ไม่สวยเลย เราใช้สีน้ำเงินดีกว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญ เป็นกฎหมายสูงสุดภายในรัฐ กฎหมายอื่นใดจะขัดแย้งกับเขาไม่ได้นะครับ พรบย่อมาจาก พระราชบัญญัติ นะฮะ เป็นกฎหมายเฉพาะเรื่องซึ่งจะว่าได้เรื่องหนึ่งเรื่องใดแต่เพียงเรื่องนั้นเรื่องเดียวนะครับ เช่นพรบคอมพิวเตอร์ พรบคุ้มครองสัตว์ป่า พรบจราจรอะไรเงี้ย ก็จะว่าด้วยเรื่องจราจรเรื่องเดียว ดังนั้นพรบคือพระราชบัญญัตินะครับ เป็นกฎหมายเฉพาะเรื่องนะฮะ ว่าด้วยเรื่องนั้นเรื่องเดียว ก็จะมีกระบวนการในการออกมาจาก ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ พรก.ย่อมาจาก พระราชกำหนด นะครับ พระราชกำหนด นะฮะ ซึ่ง จะใช้ในกรณีฉุกเฉิน เช่นประเทศเข้าสู่ภาวะสงคราม เกิดภาวะโรคระบาดหรือวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งจะมีที่มาจากคณะรัฐมนตรีที่เล็งเห็นแล้วว่ามันมีความจำเป็นที่เราจะต้องออกกฎหมายอย่างฉุกเฉินเร่งด่วน เพื่อใช้ในการแก้ปัญหานะครับ ก็จะเสนอกับพระมหากษัตริย์ ออกเป็นพระราชกำหนดออกมา ยกตัวอย่างเช่น พระราชกำหนดฉุกเฉิน พรกฉุกเฉินที่เราได้ยินกันในช่วงหลังๆมาเนี้ยนะครับ ในช่วงโควิดเนี่ย ก็จะได้ยินบ่อยนะฮะ ก็มามีที่มาจากคณะรัฐมนตรีนี่แหละที่เสนอกฎหมาย ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ต่อมาคือพรด.มาจาก พระราช กฤษฎีกานะครับ ก็คือ กฎหมายที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยพระประสงค์ของพระมหากษัตริย์นะครับ ที่ท่านเล็งเห็นว่าเป็นไงเอ่ย ถ้าออกกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมานะครับ จะช่วยให้สามารถเข้าใจกฎหมายได้ง่ายขึ้น หรือ เป็นการวางระเบียบการทำงานอะไรต่างๆ เพื่อให้ง่ายขึ้น ท่านเล็งเห็นว่ามีประโยชน์ ท่านก็เลยออกเป็นพระราชกฤษฎีกาออกมานะครับ ต่อมากฎกระทรวงคือ คำสั่งกระทรวงนะครับ คำสั่ง ข้อบังคับ ที่ออกโดยกระทรวงนะฮะ ที่ออกโดยกระทรวง นะก็บังคับในกระทรวงเช่น ระเบียบศึกษาธิการกฎกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยระเบียบทรงผม ว่าด้วยเรื่องระเบียบการแต่งกายการลงโทษอะไรต่างๆ ก็จะบังคับใช้อยู่ในกระทรวงศึกษาธิการนะครับคำสั่งท้องถิ่น ก็จะเป็นบรรดาระเบียบนี่นะเหมือนกันเลยฮะ ระเบียบคำสั่ง นะครับเป็นคำสั่ง เป็นข้อบังคับ นะฮะโดยหน่วยงาน ท้องถิ่น ซึ่งท้องถิ่น ประกอบด้วย อบต.องค์การบริหารส่วนตำบล อบจ.เทศบาลต่างๆนะครับ แล้วก็เขตการปกครองพิเศษ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเขตการปกครองพิเศษนั้นมีอยู่2ที่คือ 1. กทม.กรุงเทพมหานคร และ 2. พัทยานะครับ ดังนั้น โอเค เรามาดูจากตรงนี้ เราก็เห็นว่าในช้อยเนี่ย คลับคล้ายคลับคาแฮะคลับคล้ายคลับคา ข้อใดไม่ใช่กฎหมาย พระราชกำหนดมาไหมฮะ พรก.นี่ไง พระราชกำหนด นะครับ ประกาศกฎกระทรวง เอ๊ะ คุ้นๆ เอาไว้ก่อน พระราชกฤษฎีกา พรด.ข้อบัญญัติกรุงเทพท้องถิ่น กรุงเทพมหานคร เป็นคำสั่งท้องถิ่น ดังนั้นที่ไม่ใช่คือ ประกาศครับ ไม่ใช่กฎหมายฮะ เพราะประกาศ เป็นข่าวประชาสัมพันธ์หรือเรื่องต่างๆ ว่ากันไปนะครับ จะเป็นกฎหมายจะใช้คำว่า กฎกระทรวงนะครับ ดังนั้น ตอบข้อ2ครับ ถัดมาข้อที่26นะฮะ ถามว่าข้อใดไม่ใช่ความผิดทางอาญา ในคดีอาญาเนี่ยมันก็จะมี part ที่ว่าด้วยเรื่องของอะไรครับ ความผิด และบทลงโทษนะครับ มีองค์ประกอบอยู่2อัน ทีนี้ในคดีอาญาก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของร่างกายชีวิตทรัพย์สินเป็นหลักนะฮะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยพอเราดูช้อยปุ๊บรู้เลย คดีบุกรุกเป็นการละเมิดพื้นที่คนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นคดีอาญา การยักยอกทรัพย์เป็นการเบียดบังเอาทรัพย์สินของผู้อื่นที่ตนมีส่วนร่วมได้อยู่ด้วยนั้นมาเป็นของตนเองเรียกการยักยอกทรัพย์เป็นคดีอาญา รับของโจรเป็นคดีอาญา แต่การทำสัญญากู้ยืมเงินเป็นคดีทางแพ่งไม่ใช่อาญา ตอบข้อ4ครับ นี่คือ part ของกฎหมายเห็นไหมฮะ ดังนั้นในสาระหน้าที่พลเมืองเนี่ย อย่างที่ครูบอกครับ ก็จะมี4เรื่องหลักๆ ไม่ว่าจะเป็น กฎหมาย รูปแบบการเมืองการปกครองนะครับ พูดถึงวัฒนธรรม พูดถึงสิทธิเสรีภาพ เหล่านี้เป็นเรื่องที่นักเรียนควรดูเป็นพิเศษในสาระนี้ ในการเตรียมตัวสอบเข้าม.4 ในปีที่จะถึงนี้นะครับ เอาละ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากนักเรียนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครูด้วยนะครับ ฝากไว้ แต่เพียงเท่านี้เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ